Hello everyone, welcome back to ครูไก่ English Room. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษครูไก่เช่นเคยนะคะ ในวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อนี้ค่ะ Superlative Adjective ในวันนี้เราจะมาทำในหัวข้อของ Superlative Adjective Test นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนนะคะว่าที่เราได้เรียนไปเรามีความมากน้อยมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำกับคุณครูเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆทำไปแล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีคำถามมาให้นะคะ นั่นก็คือคำว่า Who is the tallest? Who is the tallest? วันนี้คุณครูมีคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH question นั่นก็คือคำว่า who ใคร which อันไหน นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อย่างข้อนี้นะคะ Who's the tallest? ใครสูงที่สุด tallest เราเรียนไปแล้วนะคะ เด็กๆดูภาพนี้นะคะ คุณครูให้ภาพ A B C แล้วก็ D มาค่ะ Who's the tallest? ใครสูงที่สุด เด็กๆมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองไปเรียบเรียงประโยคให้ถูกต้องกันเลยนะคะ ว่าเราจะเรียงประโยคอย่างไร คำตอบก็คือ D is the tallest. D สูงที่สุดนั่นเองนะคะ ถูกต้องกันไหมคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ D is the tallest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ Who is the strongest? Who is the strongest? ใครที่แข็งแรงที่สุดคะ A B C ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือ B นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆจะเรียงประโยคยังไงอะคะเรามาดูกันเลยค่ะ B is the strongest. B is the strongest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ Who is the tallest? Who is the tallest? A B C แล้วเด็กๆลองเรียงประโยคให้คุณครูสิคะ ฟังสิคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าที่เด็กๆพูดจะถูกต้องหรือเปล่า หรือจะต้องเพิ่มเติมอะไรไหม มาดูกันเลยค่ะ A is the tallest. A is the tallest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คุณครูให้ปลามานะคะกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำเลยล่ะค่ะ แล้วเขาก็กำลังจะว่ายน้ำไปยังเส้นชัยค่ะ เด็กๆดูนะคะ ว่าตัวไหนที่จะวิ่งเข้าที่จะว่ายน้ำเข้าเส้นชัยได้เร็วที่สุด เด็กๆมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะคำถามก็คือ Which one is the fastest? Which one is the fastest? ตัวไหนคะ เด็กๆลองเรียงประโยชน์ให้คุณครูฟังด้วยนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นั่นก็คือ ปลาตัวดีนี่เองที่จะเข้าเส้นชัย ตัวแรกเลย แล้วเรียงประโยคว่ายังไงอะคะ D is the fastest. D is the fastest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ คุณครูให้สัตว์มาอยู่ทั้งหมด 4 ประเภทนะคะ ซึ่งเราพอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าแต่ละประเภทมีลักษณะอย่างไรนะคะ และคุณครูให้คำถามมาว่า Which one is the slowest? Which one is the slowest? The slowest ก็คือช้าที่สุด เด็กๆมีคำตอบแล้วยังคะ พอจะดูออกไหมคะว่าสัตว์ตัวไหนที่จะเข้าเส้นชัยได้ช้าที่สุดเลยเด็กๆลองเรียบเรียงประโยคให้คุณครูฟังสิคะ ว่าถ้าเราจะบอกว่าเขาช้าที่สุดเนี่ย เราจะพูดว่ายังไง เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ B นั่นเองนะคะ เจ้าเต่าเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่ช้าที่สุดในการเคลื่อนย้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะพูดให้ถูกต้องเราจะพูดว่า B is the slowest. B is the slowest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ Which one is the longest? Which one is the longest? อันไหนที่ยาวที่สุด เด็กๆลองดูนะคะ มีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะ แล้วเด็กๆจะพูดว่ายังไงล่ะคะ มาดูกันเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ A is the longest. A is the longest. เราไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ Which one is the shortest? Which one is the shortest? อันไหนที่สั้นที่สุดคะ เด็กๆลองดูนะคะ แล้วเด็กๆจะพูดว่ายังไงล่ะคะ ถ้าเด็กๆเลือกตัวนั้นแล้ว นั่นก็คือตัว C นั่นเองใช่ไหมคะแล้วเด็กๆจะพูดว่า C is the shortest. C is the shortest. เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ มีที่ยกดัมเบลนะคะเขาเรียกว่าบาร์เบลนะคะ ให้เด็กๆมาทั้งหมด A B C D ค่ะ Which one is the heaviest? Which one is the heaviest? คำนี้เห็นไหมคะ เมื่อเป็นการเปรียบเทียบขั้นสูงสุดเขาจะพิเศษกว่าเพื่อนเห็นไหมคะ เราก็จะเปลี่ยน y เป็น i แล้วก็เติม est นะคะ เด็กๆดูจากภาพแล้ว ภาพไหนที่หนักที่สุดคะ แล้วเด็กๆจะเรียงประโยคให้ถูกต้องว่ายังไง ไปดูกันเลยค่ะ A is the heaviest. A is the heaviest. โอเคค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ Which one is the lightest? Which one is the lightest? อันไหนที่เบาที่สุดใช่ไหมคะทุกอันเนี่ยเบาเหมือนกันหมดแหละ แต่ถ้ามันต้องมีอันที่เล็กที่สุดนะคะ ถึงจะเบาที่สุด อันไหนเอ่ย เด็กๆมีคำตอบแล้วใช่ไหมคะ มาดูประโยคเลยค่ะ นั่นก็คือ A is the lightest. A is the lightest. A เบาที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ ง่ายไหมคะลูก โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ห้องเรียนภาษาอังกฤษของคุณครูไก่ ต้องขอลาเด็กๆไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you later. สวัสดีค่ะ